แกนึกภาพตามเวลาที่แกนอนไม่หลับ เมื่อคืนถ้าแกนอนไม่หลับ ตื่นเช้ามาแกจะหงุดหงิด แกจะงัวเงีย แกจะขี้เซา แกจะนอนบิดอยู่นั่นแหละไม่อยากลุกจากเตียง แกจะไม่อยากไปลุกไปทำอะไรเลย เพราะว่ามันเพลีย เป็นไหมใครเป็นแบบนี้เหมือนกันที่แบบเวลาเรานอนไม่ค่อยหลับอะหรือมันหลับไม่สนิทอะมันจะเพลียมันไม่อยากลุกไปทำอะไรเลยทุกคน เมื่อก่อนตาราเคยเป็นแบบนั้นนะคะ แต่พอเปลี่ยนมาใช้อันนี้ นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ของฉันจ้า อยากแนะนำมาก ผ้าปิดตานอนแบรนด์มิโมริ อันเนี้ยใช้ได้ทั้งสองฝั่งนะ ฝั่งเนี้ยมันผ้ามันจะนุ่มๆ ลื่นๆ ผิวๆ มันจะเย็นมาก พอเราแปะเข้าไปในหน้านะ นี่ทุกคนทำแบบนี้ นี่ มีช่องให้หายใจ แล้วก็ตรงเนี้ยคือแบบสนิทเลย มืดสนิท พอมืดสนิทแล้วเป็นไง หลับไว หลับลึก หลับยาว ตื่นมาสดชื่นสดใสตะและแต่แต่ไปทำงานได้เลยจ้า ใครมีปัญหานอนไม่หลับ กดด่วน ตอนนี้นะมีครบสี ส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มด้วย กดจ้า